อันนี้ผลแล้ว สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ้านเมืองครับ พวกผมช่วงนี้ฟังข่าวแล้ว โอ้ย หนาหดหู่ใจครับผม ข่าวโควิดก็เลยเนาะ ระบาดหลาย ก็เลยพากันหนีโควิดครับ หนีโควิดมาอยู่ท่งครับผม มาหาอยู่หากินอยู่ท่งครับ เพราะว่าย้านคนมาแต่กรุงเทพฯ อันพื้นที่สีแดงแหละครับ ก็เลยพากันหนีออกมาก่อน <laughs> ปอดนะครับ ปอด ปอด ออกมาหากินเดี๋ยวนี้ก่อน บ่กล้าสู้ได้เนาะ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านๆ คือเก่าแหละครับ วิถีบ่าวไทบ้าน วิถีคนเอาถ่านแหละครับ
เอาถ่านมาติด
เพิ่นกำลังเซ็งอยู่ตัวนี้ เอาจวด นี่ครับ สิมี
ความสูตรแต่เที่ยงพุ้นเนาะ
ย่างปลาแหน่น้อยครับ คอปลานิลล่ะครับ
เห็นว่ามันควนหน่อย
ๆ มีไก่มาย่างพร้อมครับ เดี๋ยวผมสิหมักสูตรเด็ด หอมๆ นะครับ อบสมุนไพร โอ้ ทางพี้คือขวดตั้งขวดล่มตัวเนาะ ทางพี้นี่ครับ นุกเกอร์แชนแนลครับผม โอ้ นี่ครับ โดนๆ เพิ่นไก่ของนุกเกอร์แหละครับ เพิ่นมาย่างสู่กินครับมื้อนี้ นี่เพื่อนกับบ่าวไทบ้านมาร่วมแจม เพิ่งมาเข้าร่วมทีมครับผม นี่ครับ บ่าวตะ บ่าวสายันแหละครับ อันนี้จำได้ดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ นายออนทัวร์ครับผม
ครับ ครับ
มื้อนี้มาหนีโควิดครับ
ย่าน
มาฟังข่าว มาฟังข่าวมื้อนี้
ฟังอยู่นะ
ฟังอยู่นะ มื้อนี้คือยังบ่พันบอกว่า คือหดหู่แท้นะ มื้อนี้มันเพิ่มขึ้นมาอีกใกล้ๆ เจ้าของแล้วครับ โผล่มาใกล้ของเรื่อยๆ แล้วครับ
เออ ก็ข่าวซ่องดูฮีเนาะ ซ่องดูฮีติดเรียบร้อยแล้วครับ
แม่นครับ ในจังหวัดเฮานี่ก็ไปเที่ยว
เออ ก็ในเขตอัน
เขต
โอ้ย ตายซื่อๆ ก็เลยพากัน
อันนี้บ่ต้องเชื่อไผนะครับ ป้องกันในตัวเจ้าของไว้ครับ
แม่น
บ่ต้องเชื่อไผ อันนี้ซุมเห็นกันซุมื้อ อันนี้ซุมเห็นกันซุมื้อ บ่ได้ไปไสซุมื้อ
ถึงว่าพากัน
ซุมื้อ
หนีคนที่มาแต่พื้นที่สีแดงนะครับ ก็บ่ได้ว่าดอก ให้เพิ่นมาเยี่ยมยามอยู่บ้านล่ะ ก็มาโลด บ่ได้ว่าดอกครับ
ก็ต้องป้องกันเจ้าของ
เว้าหยอกกันเล่นซื่อๆ ครับ แต่ว่าก็พากันออกมาเล่น
ป้องกันเจ้าของครับ ป้องกันเจ้าของครับ ป้องกันเจ้าของไว้ดีที่สุดครับผม เออ ทีนี้ครับ ถ้ามาจากกันทางพื้นที่สีแดงอิหยังก็ป้องกันไว้ครับ เออ บ่แม่นว่าสิมาหาผู้นั้นผู้นี้จั่งซั้นจั่งซี้
นั่นล่ะ มันอยู่กินอาหารเมนูบ้านอยู่ท่งแหละครับ โอ้ ลืมครับ ลืมเมนูหนึ่งครับ จี่หอยครับผม
แจ่วรสเด็ดเลย
สะเดิดครับ
พี่สะเดิดครับผม แต่บ่มีแต่สาวมาเต้นนั่นแหละครับ
แม่นครับ
อาโกโก้ล่ะ
เออ จะไปไหน
เอาผม เดี๋ยวผมเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ย่างไปเรื่อยๆ ครับ กับแกล้มจวดอย่างเดียวครับ
รอชม รอชมครับ รอชม
วันสงกรานต์ล่ะครับ วันปีใหม่ไทยของเฮาเนาะ ม่วนๆ จวดๆ คือเก่าล่ะครับ
ขอให้ร่ำรวยๆ เฮานั่นเว้ย
น้อง เลย บ่ละ เอาช่วงนี้ อย่าให้ติดโควิดก็พอละครับ ช่วงนี้
แม่นบ่วะ ดี
บ่ได้กด เอาครับผม เอาไป
โอ้ย เริ่ม
นี่ครับ หมักสมุนไพรแล้วครับ ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่ง
ใส่หยัง ใส่หยัง สมุนไพร
โอ้ย สมุนไพรมีหยังแหน่ซั่นน่ะ
สมุนไพรบ่ เออ สมุนไพรอิหยังก็บอกเพิ่นแหน่
นี่กระท่อมมุงฟางครับผม <laughs> บ่ละ ตะไคร้แล้วครับ ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละ
กระท่อมมุงฟางคือหญ้าคาเลย
เออ โอ้ย ลองใส่เบิ่งเด้อ หอมคือกันเด้อครับ
ไม่ บ่ได้หาใส่
เอาแบบบ้านๆเนาะ แบบประยุกต์เนาะ เฮาหนีอันห่างไกลแล้วมันบ่มีแนวกินเด้อ <laughs> เดี๋ยวครับ สิไปย่างนะครับ บัดนี้ ใส่พริกไทย พริกอันนั้นนะครับ พริกแกงพร้อม ให้มันเนื้อแดงๆ เอาแบบหอมๆเลยครับ ย่างกันบัดทีนี้ ย่างทีเดียวเลยครับผม ดี ต้องขอบคุณบ่าวพุ่มอีกแล้วครับ คนเอาถ่านครับผม คนเอาถ่านมาโปรโมทอีกแล้ว
จะส่งเมืองนอกได้ส่งเลย
โอ้ย ใกล้สิแต่มาเฮ็ดกิน
บ่คุ้มค่า
อ่ะ ไว้ เอาค่าส่งอีกเนาะ
เงินปลายทางบ่เอานำไผเด้
บ่มีปลายทาง
ส่งเงินมาก่อนจังสิ นั่นละ จังสิส่งให้ แต่ว่ากระสอบหนึ่งมันสิบ่ตกเลย
ตกอยู่ 4-5 พัน
โอ้ย ซื้อแก๊สกินโลด อ้นไต่เอาโลดครับทาง
อยู่ก็มีไม้กันอยู่ติ
เออ โอ้ ไม้ก็จะเอาให้ไม้อันสนบ่ฮะ
แม่นเพิ่น ไม้สนให้งาม
เนื้อนิ่มอยู่
บ่ก็จะเฮ็ดแบบดังอบในเฮือนแหม เมืองหนาวแหม
โอ้ สูตรใด
ไม้สนเลย เบิ่งคัก
โอ้ นี่ครับ สมุนไพร
สูตรใดคือแดงดีแท้วะเฮ้ย
บักพริกหลาย
นั่นละ สูตรสมุนไพรครับผม
สูตรบักพริกหลายว่าซั่นดีเจว่า
บ่ได้ใช้ตะเกียบจ้ะ
ใส่เลย ใส่หมดเลยครับ ย่างกับแกล้มอีกแล้วครับ อันนี้ไก่ของนุกเกอร์แชนแนลครับ เพิ่น
ติดตามเพิ่นได้เลยครับเด้อ
เห็นเพิ่นสิเฮ็ดธุรกิจไก่ย่างครับผม เลย
บอกให้น้องเขาเฮ็ดอยู่ ผู้เฮ็ดอยู่
โอ้ นี่ครับ สูตรหมักนี่ อย่าลืมพริกแกงครับผม
ใส่เลย เอากล่องมาอันนี้ อันนี้ก็ได้
เพราะว่าเฮาสิหมักไก่ย่างไก่ เฮาใส่พริกแกง เนื้อมันสิเหลือง มันสิหอมนะครับ มันสิ นี่ครับ มัน นี่นะครับ สูตรหมักย่างใส่พริกแกงไปนำพร้อมครับ มันสิเหลืองอุ้ยๆ แดงอุ้ยๆ จังซี้ล่ะครับ เดี๋ยวรออีกด้านหนึ่งครับผม ได้จวดกันเลยบัดทีนี้ เมนูกับแกล้มครับผมมื้อนี้
ต้อนรับน้องใหม่
โอ้ นี่ครับ ได้เวลาแล้วครับ ย่างแหกๆ แน่น หอมๆ ครับ โอ้ สุก โอ้ย สุก สุก
เนี่ยมันสุกเด้ อันใหม่โลด
บ่ พอดีครับ นี่ครับ
ใหม่โลด
โอ้ นี่ครับ กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้ครับนี่
เดี๋ยวจะซื้อแล้ว
เออ
หิวข้าวเนี่ย กับเมียคือเก่า
โอ้
มันบ่แล้วคือเก่าเนาะ
ดีครับ
นอนผีคืน
นอนตัว นี่ครับ โอ้
บรรยากาศ
ดีครับ นี่แหละเขาเอิ้นภัตตาคารบ้านทุ่งครับผม
ภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับนี่
ก็มีดอกบัวว่า
ดอกบัว
เอ้ย ว่าหาแต่กินในเมืองครับนี่ อยู่นี่ก็มีครับ
ได้การ ได้การครับ
นี่สวยงามพร้อมครับผม
เขาอย่างเดียวเลย
ครับ แม่บ้าน โอ้ บ่าวภูมิเพิ่น แม่บ้านเพิ่นแต่งห่อข้าวให้พร้อมครับเนี่ย
ใบบอกว่ามาส่งเนาะ
ข้าวเมียเลย กำลังเอาถ่านอยู่ช่วงนี้
เขาพูด
เดี๋ยวเวลาเจ้าคือ
นะครับ กินข้าวแลงข้าวป่านำกันครับ
มาครับ มา
กลางทุ่ง
ทั้งมาละเขาอยู่แล้ว ต้องไปเนี่ย ไว้กลางก็ได้ ไว้มันหาบ่มีเขาก็ต้องกินมาม่าต้องกินแล้ว
ผมบ่เอาแล้วมาม่า บ่เอาอีก
แล้วเนี่ย
กับข้าวเจ้านึงบ่แล้ว
บ่แล้วข้าวเจ้า หันบ่พอสองจาน แล้วบ่บัดนี้นี่
ท่านผู้ชมไหม
ท่านผู้ชมไป
ท่านผู้ชม
แล้วล่ะล่ะ
ไปล่ะ
ผมก็ตั้งดีๆ ไป
ทางฝากไว้ก่อนนะครับเด้อ เอาไหมครับ เมื่อกี้นี่แมวครับผม แมวกับหมาน้อย
มาหยอกกันครับ แลนผัวลงไปเหมือนกัน
บ่แล้วบ่อยากไปหลายนาทีเนี่ย ไปหลายวิ บ่อยากตัดออก โอ้ การครับ
เฮ้ย มาอีกแล้ววันนี้
โอ้ มันหอมตัวเนาะ
แต่ว่าเขาวางเห็นเขาสิเริ่มกินกระดูก
ทาเลย
เขาทาไว้มันเดือนเลย เอาไป
เงียบกัน เมื่อกันว่าเป็นหยัง
ตัวนี้ตาฝา
ทำยากกันตาย นั่นจีอื่น กลางใหญ่ใหญ่ไว้เลยล่ะ
เดี๋ยวงอน
เมื่อนั้นมาเผาถ่านมื้อแรกมันยังตัวหน่อยเนาะ บ่ย่านดอก
ไปเลย ไปเลย พ่อภูมิ
นั่น เขาใกล้กล้องอยู่แล้ว
พ่อภูมิกำลังหิวข้าวอยู่
กินหมาได้ปะนี่ หิวข้าวไป
ครับ จิ้มหมักอะ เฮาใส่พริกแกงแหน่หน่อยครับ หอมพร้อม เนื้อ
แซ่บ
เหลืองพร้อม
แซ่บครับ
เอาสิหมกไปให้มันยับกิน มันกินอิ่มยังเอาให้มัน มันต้องมาเนี่ยกวนเฮา
หมาบ่หอยเองอยู่เจเหลี่ยมบ่
เจ๊เหลี่ยม มาเทอร์โบ บางเรื่องมาเทอร์โบ เจ๊เหลี่ยมอันนี้ หอมหอย
บ่เอิ้นผู้ใดดอก
ผู้นึงนี่เทอร์โบว่าซั่นเพิ่นว่า
เจ๊เหลี่ยมเด้อ
โอ้ นี่ครับ นั่นเขาลงทงทาเก็บเมนูกิน
ครับ
โอ้ ได้การ ได้การ
กินข้าวตอนไหนอยู่นี่ คุณเจ้า
กับแกล้ม
กับแกล้ม
เออ วางกันเกลืออยู่
ย่านเพิ่นว่าบ่กินข้าว เอากินข้าวด้วยครับ
เขาเห็นอยู่เด้อ นี่ลงไปไว้
นั่น
อ๋อ อิหยังเนาะบัด
โอ้ย ยังเห็นเนาะ เฮ้ย อยากกินแล้วมั้ง
แซ่บ แซ่บบ่ลุงเกอร์
ว่าไง
เอาไว้
เออ แซ่บก็ว่าแซ่บแม่น
ลูกกินเบียร์
ปากบอกไว้เป็นตาย้านว่า
เบิดมื้ออีหลีป่ะ ยอมรับว่ากินได้เบิดมื้ออีหลีป่ะ
ปีใหม่ ปีใหม่ไทยมื้อนี้ครับ
ปีใหม่ไทย
ฉลองไก่ย่างพร้อมครับ
ไก่ย่าง ปีใหม่ไทย ปีสงกรานต์ไทยแล้วนะครับนี่ ยังอีกจักมื้อวะ 15 ครับ ฮอดวันที่ 15 วันนี้
บิลลี่เลยอ่ะ
มา
กินมื้อนี้พักมื้อเล็กน้อย ครับ ต่อเนื่อง
บ่ต่อจังได้ มันบิลลี่อยู่ไส
เออ
ก็เอาถ่านคือเจ้าเหรอเนาะ คนเอาถ่านครับผม นอนเฮียงข้างกันหมดแล้ว
บ่เป็นไรหรอก
นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ ชิว
ๆ ชิวครับ ชิว
เสียงดังเกินไป
เอาอีกมุมก่อน
เอาที่เก๋มาให้เราเหมือนหน่อย
เอากระดาษเหลี่ยมห่อดีๆ บ่
โอ้ หาแต่กระดาษเหลี่ยม ผมเฮ็ดมา
ครับ ผ่านมา บรรยากาศกลางท่งคือเก่าแหละครับ
มันจังบ่ไหม้
ผม ที่เดิม ผมเฮ็ดมาแล้ว นี่ใหม่ ถามนุกเกอร์ไปเฮ็ดมากับนุกเกอร์ ถามนุกเกอร์เลย นี่ใหม่
เฮ็ดดูแล้ว
แต่ว่ามันสุกนะ สุกบ่ สุกอยู่บ่ สุก ก็ยังเอาไปอบอยู่ข้างหน้าบ่แม่นแล้ว
เมื่อเขาใส่ฟอนเฟืองจะ 10 ฟอนเนาะ
ต้องจำไว้พร้อม
ประมาณ 10 ฟอนเนาะ
แต่ว่าต้องให้มันอบเรื่อยๆ
เออ ให้อบเรื่อยๆ 10 ฟอนเด้ 10 ฟอนนี่
เฮ้ย มันสุมเขาเรื่อยๆ
บ่ได้ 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 ไม่แล้ว ค่อยเอาใส่เทื่อสามฟอนเนาะ
เทื่อสามฟอนเรื่อย
ๆ เออ เห็นกันได้อยู่
แล้วก็ปล่อยมัน
ก็ยังเขาอบเห็นบ่ อีนี่ โอ้ย ทำกินไก่ดิบเว้ย
โอ้ ได้การครับผม เมนูเมือง จวดๆ ไปเลยครับ แล้วบ่าวภูมิเพิ่นคนเอาถ่าน เพิ่นเฮ็ดคนเฮ็ดเวียกเนาะ เพิ่นก็เลย
บ่เฮ็ดจักเทื่อ บ่เข้าบ้าน
นั่นแล้ว ถึงว่าเพิ่นเมียเอา <laughs> แต่งกับข้าวมากินข้าวครับ เพิ่นหิวข้าว เพิ่นได้ใช้แรงงานหลายนะ แต่ผมแรงก็นี่ละ ยก
แม่น
กล้ามนี่แหละครับ แก้ว แก้วเหล้า ครับผม ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ต่อไปแล้วครับ จวดๆ คือเก่าครับ บรรยากาศยามแลง ยามเว็น ยามคืนคือเก่าแหละครับ
แม่น ท่งไฮ่ท่งนา
ครับ ผมก็
บ่กินยังไง เต้นเขายังทักมาอยู่ กินข้าวอยู่ไสอยู่ อยู่เต็มอยู่ตัว
โอ้ เมียเป็นห่วง
อ่านกินข้าวอยู่ไสมื้อนี้ เออจัน ข่อยบ่ได้เข้าบ้านเด้มื้อนี้ ข่อยกินมาม่าแม่นบ่ล่ะ
ข่อยเป็นห่วง
กินอาหารญี่ปุ่นก่อนว่าซั่น แต่ช่วงเที่ยงเพิ่นว่า
อาหารญี่ปุ่นกับเขาเพิ่นนะ สาหร่าย
มาม่าหมูสับ
อาหารเกาหลี อาหารเกาหลี
อาหารเกาหลีบ่
แล้ว
มันครับ เป็นรอบนอก
ญี่ปุ่นเกาหลี
อาจสิเงียบเหงาแน่หน่อยครับ
เฮ้ย บ่คือกันอยู่บ่
กับเด็กๆ ดุกดิกครับผม นั่นล่ะ ข้าวโพด
มันดำจนเม็ดมันเนาะ
เออ ข้าวโพดนี่ให้เป็นข้าวโพด ตอนนี้
โอ้ย ผู้อยู่ทางไกลพุ้น ชาวที่บ้านเพิ่นตั้งชื่อเอาตัวนี่ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ครับ ครับ